ถ้าคุณใส่รหัสฉันถูกเนี่ย คุณจะได้ฉันไปนอนด้วยฟรีๆแบบไม่เสียตังค์เลยสักบาท สนใจเล่นเกมด้วยกันไหมคะ
สนใจครับ
เริ่มเลยมา อุ๊ยเสียวนะ อุ๊ยยังไม่ถูกอ่ะ อ่ะให้เล่นอีกสักรอบ มา อุ๊ย เสียงเสียวฟังเลยนะคะ รุ้นไหม อ่ะ โอ้ยก็ยังไม่ถูกอยู่ดีอ่ะ อ่ะอีกสักทีนี่เห็นว่าหล่อนะตัวเนี้ย อีกรอบหนึ่งรอบสุดท้าย มา อุ้ย ให้หัวใจ mini heart โอเค แสดงอุ้ยก็ยังไม่ถูกอยู่ดีอ่ะหมดโควต้าเล่นด้วยกันแล้วไปก่อนนะบาย
เอา อะไรวะ เสียเวลาชิบหาย เฮ้ย รถหายไปไหนเนี่ย เฮ้ย รถ เฮ้ย รถ
เฮ้ยเหนื่อยชิบหาย เป็นไงบ้าง เรียบร้อยดีปะ
เรียบร้อยดีแค่นี้เองงานจิบจิบ มันเนี่ยโดนฉันปั่นหัวฉันไปไม่เป็นเลย
นี่สุดยอดเลยครับเมียรัก
ว่าแต่ของล่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวดิ อยู่นี่ไง
ยัดเลย
ได้จัดให้ มันโดนเราแน่ เสร็จกูแน่ เรียบร้อยครับคุณโทรเรียกตำรวจได้เลยครับ รับรองวันนี้เสร็จแน่
คุณตำรวจเหรอคะ คือว่า ฉันมีเบาะแสของคนขนยาจะมาแจ้งนะคะ ค่ะ ฉันเจอคนขนยาบ้าค่ะ เป็นรถ มาสด้าสองสีน้ำตาลค่ะ ตอนนี้อยู่ตรงสะพาน เอ ซี พี นะคะ รีบมานะคะคุณตำรวจเดี๋ยวมันจะรีบหนีไปก่อน ค่ะ สวัสดีค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างล่ะ ฉันเก่งหรือเปล่า
เก่งมากครับเมียรัก ขอหอมหน้าผากหน่อย ทำไมพี่เตี้ยจัง เก่งมาก เฮ้ยเฮ้ย มันมาแล้ววะเราหนีกันเถอะ เก็บขาหน่อย
เฮ้ย ลูกพ่อ อยู่นี่นี่เอง นึกว่าลูกจะทิ้งพ่อไปแล้ว
คุณครับ ผมได้รับแจ้งมาว่ารถของคุณเนี่ยมียาเสพติด
เดี๋ยวก่อนนะครับ นี่มันเรื่องอะไรกันครับ ผมจะไปพกยาเสพติดได้ยังไงครับ
งั้นผมขออนุญาตตรวจค้นหน่อยนะครับ
เชิญเลยครับผมบริสุทธิ์ใจครับ ยาเสพติดบ้าอะไรกัน
นี่ไง
เฮ้ย มันจะเป็นไปได้ยังไงครับคือมันต้องมีเรื่องเข้าใจผิดมันไม่ใช่ของผมนะครับคุณตำรวจ
ตอนนี้หลักฐานก็อยู่ตรงนี้แล้วผมว่าคุณไปสอนอกับผมดีกว่า
เฮ้ยมันไม่ใช่ของผมนะครับ
มันจะไม่ใช่ได้ไงคุณก็รถคันนี้มันเป็นของคุณ หลักฐานอยู่ขนาดนี้คุณไปสอนอกับผมดีกว่า
เฮ้ยไม่ไม่ใช่นะครับคุณตำรวจคุณตำรวจฟังก่อนสิครับมันไม่ใช่ของผม
ไปก่อน
คุณตำรวจ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่พวกคุณเป็นใครคะ
ผมเป็นทนายครับ
ใช่แล้วค่ะ
เอ่อ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
แล้วมาบ้านฉันทำไมอะคะ
ตอนเนี้ยค่ะ สามีของคุณน่ะโดนตำรวจจับในข้อหามียาเสพติดในการครอบครองค่ะ
ไม่จริงหรอกค่ะ สามีของฉันเนี่ยไม่ยุ่งกับยาเสพติดแน่นอนนะ
ถ้าคุณไม่เชื่อแล้วก็ งั้นคุณดูภาพนี้ครับ นี่ใช่สามีของคุณหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ แล้วจะทำยังไงดีอะคะ
คุณอยากให้พวกผมสองคนช่วยไหมล่ะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ให้พวกผมช่วยเนี่ยมีหวังสามีคุณติดคุกหัวโตแน่เลยนะครับ
ใช่ครับ
อย่าสิคะแล้วฉันต้องทำยังไงอะจะทำยังไงดีอะคะ
ง่ายๆค่ะแค่คุณมีเงิน คุณก็เอาเงินมาจ่ายให้พวกเราก่อน เป็นค่ามัดจำเป็นหลักประกันสัญญาไงคะว่าคุณเนี่ยจะจ่ายเงินให้พวกเราในทุกๆเดือนเพื่อช่วยสามีของคุณ
เออ แต่ถ้าคุณไม่อยากให้พวกผมช่วยก็ไม่เป็นไรนะครับขอตัวแล้วครับ
เออเดี๋ยวค่ะ จ่ายก็ได้ค่ะเท่าไหร่อะคะ
แสนหนึ่ง
ฮะ ได้ค่ะ เดี๋ยวโอนให้เลยค่ะ
เมยอย่านะ
ไหน ไหนพ่อเขาบอกว่าคุณโดนตำรวจจับไง
พวกมันหลอกเราอยู่ไงคุณตำรวจครับจับพวกมันสองคนเลยครับพวกมันนั่นแหละครับเป็นคนยัดยาในรถผมอะผมมีหลักฐานกล้องหน้ารถหมดแล้ว ไม่พอนะครับมันยังมาปลอมตัวเป็นทนายเพื่อมาหลอกเอาเงินภรรยาผมอีกครับจับมาเลยครับ นี่มึงคิดว่ามึงปลอมตัวแล้วกูจะจำมึงไม่ได้เหรอฮะ
นี่มันเรื่องอะไรเนี่ย
แกนั่นแหละฉันแค่อ่อยนิดเดียวให้เล่นเกมอ่ะแกก็พร้อมที่จะได้ฉันอ่ะไปนอนด้วยละแต่เล่นเกมแพ้ก็เลยไม่ได้ฉันไปนอนด้วยหูเมื่อกี้เอาปากคาบปากกาเขียนตรงนมเลย
หยุดเลยนะ จะพูดมั่วๆนะเว้ยคุณตำรวจครับจับเลยครับยังพวกมันก็ผิดครับจับมันไปเลยครับ
ไป ไป ไปโรงพัก
โอ๊ยคุณตำรวจอ้ายโอ๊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 ย
หมายความว่ายังไงคะ
ไม่จริงนะครับมันพูดมั่วจริงๆเลยโอ้ย
ทำไมเจ้าชู้แบบนี้ล่ะฮะ
ไม่ มันไม่ใช่เรื่องจริง
หลักฐานอยู่ที่กล้องหน้ารถใช่ไหม ได้
ไม่
Action Project.